สวัสดีครับ pingkrittanun นะครับ
ค่ะวันนี้เป็นไงคะ
วันนี้ก็มา
วันนี้ออกงานอ่า
มางานเปิดตัวลิปตัวใหม่ของ L'Oreal นะครับผมเป็นตัวอ่า Lash Resistance นะครับผมวันนี้ก็
แต่ว่าจะไม่เหรอ
วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานนะครับ
เสียงต้อนรับดังมาก
โอ้ดีใจครับเพราะว่าเออเป็นอีเวนต์เปิดอีเวนต์แรกนะครับผมตั้งแต่มาอยู่อ่า GMMTV
อ่าเป็นยังไง
ครั้งแรก ก็คิดถึงแฟนๆมากครับ แล้วก็คิดว่าแฟนๆก็น่าจะคิดถึงผมเหมือนกัน
เออเข้าเรื่องเลยเออมาอยู่ในบ้าน
ครับผม ครับ
GMMTV เป็นไงบ้างคะ
ก็ ก็ มีความสุขดีครับผมก็ตอนนี้ก็ อ่า กำลังแบบว่า อ่าทำงานทำงานกันอยู่ทำงานกันอยู่นะครับผมกำลัง
อ่าก็ spoil ก็ลงลง
กำลังทำงานกันอยู่นะครับผมก็
รับน้องยังไงบ้างคะ
เออจะจับยาก
รับน้องเหรอครับ
ใครรับน้องแล้วบ้างลูก
รับน้องไม่มีนะครับรับน้องไม่มี
ไม่หรอ
พี่พี่ welcome พี่พี่น่ารักเห็นมีแบบว่าไปออกรายการคุยกันนู่นนี่นั่น
ใช่ พี่ welcome มาพี่ welcome น่ารัก รายการอะไรนะ
ไปออกรายการคุยกันพี่พี่ใน จี เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมคะอ่า
อ๋อรายการจี เอ็ม เอ็ม Live House ใช่ไหมใช่
อ่าใช่เป็นยังไงบ้างคะสนุกสนาน
สนุกครับสนุกสนุกก็เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันเราก็ไปเลยจี
อ่า
เอ็ม เอ็ม Live House ก็สนุกดีครับผม
เรียกว่ารับต่อมุกกันสบายมากชิว
ชิวๆเลยครับ
เราทันพี่เขาไหมคะ
สนุก บางอันก็ไม่ค่อยทันเพราะผมเข้าใจยากนิดนึง
ๆเออเราเก่งนะเราเจอพี่ๆเขาแล้วที่ครอบครัวใหญ่มากด้วยที่นี่
<laughs> ก็เก่งบ้างครับแต่ว่าแต่ก็ผมก็ผมก็ชิวๆครับผมผมก็ชิวๆครับ
อ่า อ่าอ่า
ตอนนี้เราเริ่มแบบว่ามีแบบว่าอะไรนะคุยกับใครมากๆไหมแบบมีแบบเป็นแบบไอดอลที่คอยถามนู่นนี่นั่นเราในในแก๊งเอ็ม
ใน
เอ็ม
มีเพื่อนอ่ามีเพื่อนมีเพื่อนซีเพื่อน
จี เอ็ม เอ็ม เหรอครับ
ใช่
ซียัง
เพื่อนซีเหรอ เอ่อ ที่แบบคอยถามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็ ก็ยังไม่ค่อยมีขนาดนะครับผมแต่ว่าแต่แต่ว่ารู้จักอ่าหลายคนครับรู้จักอ่าพี่เอสพี่อินอะไรอย่างเงี้ยรู้จักพี่เอมี่
อ่ะแต่ก็
หลายคนครับรู้จักหลายคนครับ
นี่ที่พูดมานี่เดี๋ยวคนอื่นเอาไปแบบว่าแอบคิดแล้วนะเอ๊ะมีงานร่วมกันหรือเปล่าเอ่ยชื่อมาอะไรอย่างงี้เออ
โห ก็คิดได้ครับแต่ว่ามีไม่มีอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่าแสดงว่าช่วงนี้ฝึก
อุ้ย
skill กันอยู่ใช่ไหม
ครับผมครับผมได้
พูดถึงพอรักเข้าถึงเนี่ยได้เจอหลานๆบ้างไหม
เอาจริงๆไม่ไม่เคยเจอเลย
จริงเหรอยังไม่เจอน้องหลานๆเลยเหรอที่เขาเดินกันไปมาเลยอยากเจอ
จริงยัง ยังไม่เคยเจอเลยอยากอยากอยากเจอเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เห็นแบบ
แต่เห็นในโซเชียลเนาะ
ไม่รู้ว่าน่าจะมีประมาณยี่สิบยี่สิบตัวแล้วใช่ไหมอ่ะยี่สิบมาสคอตละ
เยอะมาก อ่า
อยากเจอครับอยากเจอ
อยากเจอใครเป็นพิเศษ
อยากเจอใครอยากเจอใคร
อยากอยากเจอทุกตุอยากเจอทุกทุกทุกมาสคอต
เออ
ลูกหลานๆเลยลูกหลานๆอ่าฮะ
ทุกทุกมาสคอตเลยครับ ครับผม
แต่ถ้าไปเจอกับเฮียชังเขาโต้ตอบกับเราได้นะ
เออ
ก็ได้ครับ
เออจะคุยอะไรกับหลานอันแรกเลย
ได้ครับ อยาก อยากคุยครับ จะไปส่องดูว่าข้างในคือใคร
เออเออเออเป็นไงเราเราเราอยากมีลูกของตัวเองด้วยไหม
อ๋อ ก็ก็อยากอยากมีครับอยากมีอยากมีลูกครับ <laughs> อยากมีลูก
เอออยากมีอยากมีลูก เฮ้ยแสดงว่าเริ่มดีไซน์ยังเริ่มดีไซน์ไว้หรือยังว่าเริ่มเป็นแบบยังไงดีอ่ะคิดคิดไว้ก่อนอะไรอย่างงี้
โอ้โห ยังครับผมยังยังยัง ยัง ดีไซน์เล่นๆตอนนี้ดีไซน์แบบฟุ้งๆเล่นๆก่อน
อืม
อ่ะแสดงว่าแอบคิดแอบไอ้นี่ไว้แล้วเอออาจจะอย่านะเดี๋ยวคิดกันไปไกล
อ้าวไม่รู้เออ
ช่วงนี้ฝึกฝึก skill อะไรของเราอยู่บ้างคะเนี่ย
ก็ทั่วไปครับผมลองเล่นเต้นรำนะครับ
เอ
เห็น
เรื่อย
อ
ช่วงนี้เขาแบบว่ามีไปแอบซ้อมซ้อมต้งซ้อมเต้นกันหลายๆคนนะเด็กๆเนี่ยที่รุ่นๆเนี่ยเออรุ่นเราเนี่ย
ๆอ๋อนั่นเขาซ้อมคอน LOL อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อะไรเออแต่เราเราเราอ่ะหรือว่าเราแบบสบายอยู่แล้ว
ไม่รู้
on stage สบายอยู่แล้ว
ซ้อมซ้อมครับซ้อมต้องซ้อม
เราเราได้ไปดู LOL เหรอคะบ้างไหม
ไปดูครับไปดูมาครับไปดูมาครับ
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไง
ก็ ก็ชอบมากครับชอบมากก็แบบว่า อ่าทุกคนแบบว่าทำเต็มที่มากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแสงสีเสียงเวทีแบบอลังการ
อืม
มากๆครับ
เออเห็นแบบ moment อะไรยังไงกับพี่ๆเขาไหม
โอ้เห็น moment เยอะแยะเลยพี่ๆสิบเอ็ดคู่
เออ
จริงๆ
นี่
คนเยอะมากครับ
ทำหน้าแอบฟินอยู่นะ
อะไรนะ
เราทำหน้าแอบฟินอยู่
แอบฟิน
ฟินครับฟิน
นะ เออ
ผมเป็นอ่าตัว ship อยู่ครับตัว ship
ตัวชี้อุ้ย
เป็นอ๋อเป็นกัปตันเรือนั่นเองเอ
ตัว ship เป็นกัปตันเป็นกัปตัน
เรือไหนพอจะบอกได้ไหม
อ เราลงเรือลำไหนคะ
คู่
เราเรือลำไหนอยู่
ลงทุกลำครับเหมาหมด
เอออันนี้มีแอบตอบ safe นะตัวเราแบบว่าเอาไปแบบ แอบแอบ spoil อะไรอย่างงี้อยู่อย่างเงี้ย
เออ
ครึ่งปีหลังที่แฟนๆจะได้เจอน้องปิงอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ ก็อาจจะมีอ่างานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไป รายการอะไรอย่างงี้บ้างมีไปแจมแจมอะไรอย่างงี้นะครับผมก็ ฝากติดตามนะครับผมทาง GMMTV นะครับใน ไอ จี ก็เวลามีงานอะไรก็จะประกาศ ผ่านทางนั้นนะครับผม
อ่าฮะก็เรียกว่าทำความรู้จักกันไปก่อนอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม ครับ
อันนี้คือพูดน้อยคือพี่พูดเยอะนี่คือยังไงกลัวหลุดไหม
เออปิงเออมัน
ฮะ
กลัวหลุดเหรอลูก
มันดูมีพิมันดูมีพิรุธพิรา
ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ผมเรียบร้อยไงผมต้องแบบ
เออ
เออต้องเรียบร้อยนิดนึง
ทำไมทำไมทำไม
เอ้าไม่รู้ครับ
เหมือนเหมือนเกรงเกรงเหมือนเกรงเกรง
เกรงเกรงเหรอ
เออ
ก็
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกพี่ไปเต้าข่าวเองแล้วนะ
อย่า อย่าเพิ่งจี้เยอะ
อย่าพี่เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกพี่ไปเต้าข่าวเองแล้วนะ
อย่าเพิ่งจี้
เอออย่าจี้เยอะเดี๋ยวหลุดเงี้ยใช่ไหม
เออกลัวหลุด spoil อะไรอย่างงี้
<laughs> อ่า
เออ ช่วงนี้เนอะไปไปปลายปลายปีไปปลายปีเขาจะมีแบบว่าทั้งแบบซีรีส์อีเวนต์คอนอะไรกันเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ติดตามครับรอติดตามรอติดตาม รอติดตาม จริงๆครับรอติดตาม
ยังยังไม่มีอะไรพูดได้เลยยังไม่มี
เดี๋ยวโดน
ใช่ครับรอติดตามจริงๆนะรอติดตาม
อะไรพูดได้เลย
อ่ะถ้าอย่างนั้นพี่ถามได้ไหมว่าแบบเออปิงเข้าไปช่วงเนี้ยฝึกอะไรคือส่วนตัวเป็นพิเศษไหมที่แบบเราอยากฝึก skill เราเป็น
อ๋อที่ส่วนตัวเหรอครับจริงๆก็ พวกอ่าเรื่อง vocal อะครับเรื่องร้องเพลงแล้วก็เรื่อง acting ครับผม
อืม
ก็อยากแบบว่าฝึกแบบว่าพัฒนาตัวเองมากขึ้น
อืมอืม
ครับผม
แล้วเราจะเข้าฟิตหนุ่มฟิตเนสกับพี่ๆเขาไหมคะ
อ๋อใช่เข้าฟิตนฟิตเนสแต่ โห
ยังไงยังไง
ไปเล่นฟิตเนสต้องใช้ความอดทนสูงมากต้องใช้ความพยายามแบบแล้วก็ต้องมีวินัยด้วย
เออ อืม
ทั้งการกินแล้วก็การ weight อะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เหนื่อยมาก
อันนี้มันหนักขึ้นเหรอคะมันหนักขึ้นกว่าเดิมไหมเหมือนเราโฟกัสตรงนี้หนักขึ้นกว่าเดิมไหม
หมายถึงเรื่องการ train ใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่การ train เออแบบ
ก็แบบว่าอยากแบบว่า หุ่นดีมากขึ้นนะครับผม
อ่าอ่ะเต้าข่าวต่อแล้วนะ ปิงมีหุ่น
อยากมี muscle เขาอยากมี muscle กับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าอ่า
เออ
มา
ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ
มาเซลกับมาสคอตอะไรมาก่อน
muscle muscle เถอะ muscle เถอะ
อ่าแสดงว่าอาจจะมีโปรเจกต์ที่แบบ เออเออ
ไม่รู้ผมไม่รู้
เออ
<laughs> ไม่รู้
เออ ต้องโดนแบบว่าหลุดออกมา
ไม่รู้
ต้องจับ
โดนแน่
เออ
ต้องจับพิรุธต้องจับพิรุธกันเอาเอง
โดน
ครับ
เป็นไงวันนี้ออกงานเจอแฟนๆมากมายเป็นไงคะเราได้
ก็ดีใจครับดีใจมากๆวันนี้ก็จริงๆเอ่อรู้ว่าจะได้งานมาเอ้ยรู้ว่าจะได้มางาน L'Oreal นะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆจริงๆเพราะ L'Oreal เป็นแบรนด์ที่แบบ เป็นแบรนด์ใหญ่ ใหญ่มากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจที่ได้มาเจอแฟนๆทุกๆคนจริง
แฟนๆติดแฮชแท็กรอตั้งแต่ก่อน
ใช่
ๆจริงเหรอ
น้องจะมาเออพี่แบบเห็นแบบว่าเข้าไปดูมีแบบ
ใช่
pingkrittanun แบบมางานนี้อะไรเงี้ยเออ
หรอ ขอบคุณมากๆนะครับ
รอ
เราเรายังคงแบบส่องส่องโซเชียลอยู่ไหม
ผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆจริงๆอ๋อส่องครับส่องตลอดส่องตลอด
ปิงปิงยังคงส่องโซเชียลอยู่ไหม เออเออ
คอยดูตลอด
ถ้า ถ้าใครคิดถึงจะแบบฝากให้ติดแฮชแท็กอะไรมาหาน้องปิงดี
เออ
ก็แฮชแท็ก pingkrittanun ก็ได้ครับผมก็เข้าไปดูตลอด
อย่างเดียวเลยให้ให้รู้เลย
ใช่
จัด fan talk กับแฟนๆไหม
ว่าคือ
จะ
fan talk ใน X อะ
fan talk
เออใช่
เออ
อ๋อ
ก็แบบแบบ
ที่แบบว่าเวลา เราเขาเออหรือว่า
ไลฟ์คุยกัน
mention ติดแท็กนี้แล้วพี่ปิงจะมาตอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ได้ครับได้ครับ
<laughs> แฟนๆรอเลยนะ
มันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่แต่เดี๋ยวไปทำครับเดี๋ยวไปทำเดี๋ยวไปทำ
อ่าเพราะว่าเผื่อแฟนๆคิดถึง
เออมันจะเป็นการแบบวันนี้ fan talk กันสิบนาทีนะอย่างเงี้ยพี่ปิงก็ตั้งไว้แล้วแฟนก็จะมาติดแฮชแท็กนั้นพี่ปิงก็เข้าไปอ่านจากแฮชแท็กนั้นแล้วก็
อืม อ๋อ
อันนี้คือคนแรกใช่ไหมคนแรกที่จะเข้าไปนะ
ตอบอะไรอย่างงี้เออ ใช่
โอ้โห
แล้วตอบคนแรกเลย
จะรอดูนะครับถ้าไม่มา
อันงั้นอันนี้ละกันแฟนๆอาจจะรอคอยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอวันนี้อาจจะฝากถึงแฟนๆนิดนึง
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับผมที่วันนี้มา support มาหากันนะครับก็คิดถึงทุกคนมากๆจริงๆนะครับผมดีใจมากๆครับ
ฝากแฟนๆติดตามปลายปี
อ๋อแล้วก็
ได้เลยได้
ขอแฟนๆติดตามด้วยนะครับผมว่าอนาคตผมจะมีเอ่ออะไรออกมาอีกนะครับผม ก็ฝากติดตามจริงๆครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดูกลัวหลุดมากเออ
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ